เคยแหงนหน้ามองฟ้าแล้วสงสัยกันไหมครับว่า เอทำไมท้องฟ้าต้องเป็นสีฟ้า สีที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย วันนี้เราจะมาเอ่อลองหาคำตอบกันนะครับ อ้างอิงจากบทความ ฟ้าครามจากแสงกระเจิง ความลับแห่งสีท้องฟ้า ประเด็นหลักๆ เลยเนี่ยมันเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การกระเจิงของแสงครับ คือปฏิกิริยาระหว่างแสงอาทิตย์กับชั้นบรรยากาศโลกเรานี่เอง อืม น่าสนใจนะครับว่ามันทำงานยังไง
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญเลยคือเราต้องเข้าใจสองอย่างก่อน อย่างแรกคือตัวแสงอาทิตย์เอง และอย่างที่สองก็คือพวกส่วนประกอบในชั้นบรรยากาศโลกของเราค่ะ
งั้นเราเริ่มที่แสงอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ ไอแสงสีขาวๆที่เราเห็นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเหมือนมีสีรุ้งซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหมครับ แต่ละสีก็มีความยาวคลื่นต่างกัน
ใช่ค่ะใช่ สีม่วงกับสีน้ำเงินเนี่ยความยาวคลื่นจะสั้นๆ
อ๋อ สั้น
ส่วนสีแดง สีส้ม พวกนี้จะยาวกว่าค่ะ
ๆ ครับครับ และทีนี้ในชั้นบรรยากาศของเรา ส่วนใหญ่ก็มีแต่โมเลกุลก๊าซเล็ก ๆ เนาะ อย่างไนโตรเจน ออกซิเจน
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญคือพอแสงอาทิตย์ส่องลงมาใช่ไหมคะ โมเลกุลก๊าซเล็กๆ พวกเนี้ยมันจะทำให้เกิดการกระเจิงแสงหรือที่เรียกว่า Rayleigh scattering อะค่ะ
Rayleigh scattering
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันกระเจิงแสงที่คลื่นสั้นๆ อย่างสีน้ำเงินกับสีม่วง ได้ดีกว่าสีอื่นๆ แบบว่าดีกว่ามากๆเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าพอแสงสีน้ำเงินเข้ามาเจอปุ๊บ มันก็เอ่อชนแล้วก็เด้งกระจายไปทั่วเลยแบบนั้นหรือเปล่าครับ
คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ มันกระจายไปทุกทิศทุกทางเลย
แต่เดี๋ยวนะครับเอ่อถ้าสีม่วงกระเจิงได้ดีกว่าสีน้ำเงินอีก ทำไมเราไม่เห็นฟ้าเป็นสีม่วงล่ะครับ อันนี้มาคิด
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริงๆ สีม่วงกระเจิงได้เยอะกว่า แต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นด้วย คืออย่างแรกดวงอาทิตย์เองเนี่ยปล่อยแสงสีน้ำเงินออกมาเยอะกว่าสีม่วงนิดหน่อย
อ๋อ ปริมาณแสงเองก็ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ และอย่างที่สองคือดวงตาคนเราเนี่ยเอ่อไวต่อแสงสีน้ำเงินมากกว่าแสงสีม่วงค่ะ พอรวมๆกันแล้ว สีน้ำเงินก็เลยดูเด่นที่สุดที่เรามองเห็นบนท้องฟ้านะคะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนสีน้ำเงินชนะการแข่งขันแย่งความสนใจจากตาเราไป ส่วนแสงสีอื่นที่เคลื่อนยาวๆ อย่างแดง ส้มก็กระเจิงน้อยกว่า เดินทางตรงๆมาหาเราได้ดีกว่า
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามองขึ้นไปบนฟ้า แสงสีน้ำเงินที่มันฟุ้งกระจายอยู่เต็มบรรยากาศเนี่ยแหละค่ะที่เด่นที่สุด เข้ามาในตาเราเราก็เลยเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า
โห ฟังดูเหมือนง่ายๆนะครับ แต่พอลงรายละเอียดแล้วมันมีกลไกซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะครับ นั่นคือตอนกลางวันฟ้าใสๆ แต่ว่ามีคำถามต่อมาเลยครับ แล้วทำไมบางทีตอนเช้าๆ หรือตอนเย็นๆ เนี่ย ท้องฟ้ามันออกสีส้มๆ แดงๆ ล่ะครับ
อ่าคำถามนี้เกี่ยวกับเรื่องระยะทางที่แสงเดินทางค่ะ คือตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ย ดวงอาทิตย์จะอยู่แถวแถวขอบฟ้าใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แสงมันก็เลยต้องเดินทางผ่านชั้นบรรยากาศในมุมที่เฉียงกว่าเดิมมาก ก็คือผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาขึ้น แล้วก็ไกลขึ้นด้วย
อ๋อระยะทางไกลขึ้น
ใช่ค่ะ พอเดินทางไกลขึ้น แสงสีน้ำเงินที่มีคลื่นสั้น ๆ เนี่ย มันก็ถูกโมเลกุลอากาศกระเจิงออกไปข้างทางจนแทบจะหมดแล้วค่ะ
อ๋อ โดนสกัดดาวรุ่งไปก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็เลยเหลือแต่แสงที่คลื่นยาวๆหน่อยอย่างสีเหลือง สีส้ม สีแดงที่มันทะลุผ่านมาถึงตาเราได้ เราก็เลยเห็นท้องฟ้าเป็นสีโทนนั้นไปอะค่ะ
กระจ่างเลยครับผม ทีนี้แล้วถ้าวันไหนเมฆเยอะๆล่ะครับ ท้องฟ้ากลายเป็นสีขาวหรือบางทีก็เทาๆไปเลย อันนี้มันกระเจิงแบบเดียวกันไหมครับ หรือคนละแบบ
อ๋อ กรณีเมฆนี่ต่างออกไปเลยค่ะ เพราะว่าเมฆเนี่ยมันไม่ได้ประกอบด้วยโมเลกุลก๊าซเล็ก ๆ เหมือนอากาศทั่วไปนะคะ แต่มันเป็นหยดน้ำหรือบางทีก็เป็นผลึกน้ำแข็ง ซึ่งอนุภาคพวกเนี้ยมันใหญ่กว่าโมเลกุลอากาศมาก
ครับ ใหญ่กว่าเยอะ
ๆ พออนุภาคมันใหญ่ มันก็จะกระเจิงแสงทุกสี หรือทุกความยาวคลื่นได้พอๆกันเลยค่ะ ไม่ได้เลือกว่าจะกระเจิงสีน้ำเงินดีกว่าสีแดงเหมือนโมเลกุลอากาศ
อ๋อ คือไม่เลือกว่าสีไหน สาดมาเท่าไหร่ก็กระเจิงไปหมดเท่าๆกัน
ใช่ค่ะ พอแสงทุกสีถูกกระเจิงออกมาเท่า ๆกันหมด แล้วมันก็มารวมกันในตาเรา เราก็เลยเห็นเป็นสีขาวค่ะ หรือถ้าเมฆมันหนามากๆ แสงผ่านได้น้อยลงก็จะเห็นเป็นสีเทาๆไป
กาศกระเจิงเก่งสุด ส่วนฟ้าสีส้มแดงตอนเช้าเย็น เพราะแสงเดินทางไกล สีน้ำเงินโดนสกัดไปก่อน แล้วเมฆขาวเทา ก็เพราะหยดน้ำใหญ่ ๆ มันกระเจิงทุกสีเท่ากันหมด เป็นวิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบตัวเราจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ และเรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่แบบชวนให้คิดต่อได้อีกนะคะ ลองนึกภาพตามว่าสมมุติถ้าบรรยากาศโลกเราไม่ได้มีส่วนประกอบแบบนี้ล่ะ หรือถ้าตาเรามองเห็นสีได้ต่างไปจากนี้
อืม
ทางฟ้าที่เราเห็นทุกวันนี้ มันจะยังเป็นสีฟ้าแบบนี้อยู่หรือเปล่า ก็น่าคิดนะคะ